วันนี้คือวันที่เธอฝันถึงก้าวไปสู่ทางใหม่ไร้ความกังวล มองไปข้างหน้ามองไปเย้ารออยู่แค่เธอพร้อมใจ ไม่มีอะไรที่ต้องกลัวก้าวไปกับเรามอพะเยาพร้อมแล้วเป้าหมายชัดเจนชีวิตเต็ม
สวัสดีค่ะน้อง ๆ ทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Next Step at UP เตรียมตัวสู่รั้ว ม.พะเยา รายการที่จะพาน้องๆ มาทำความรู้จักกับเส้นทางการสมัครเรียนต่อที่มหาวิทยาลัยพะเยา ในปีการศึกษา 2569 นั่นเองค่ะ ตอนที่แล้วพี่พิกก็ได้พาน้องๆ ไปดูรายละเอียดของ TCAS 2 รอบโควต้ากันไปแล้วนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ดูก็กดที่ปุ่มอินโฟกราฟได้เลย วันนี้พี่แพนก็จะพาน้องๆ มาทำความรู้จักกับ TCAS 3 รอบ Admission รอบนี้ถือได้ว่าเป็นรอบกลางที่ทุกคนน่าจะคุ้นเคยกันดี งั้นเราไปเริ่มกันเลยค่ะ ใน TCAS 3 รอบ Admission นี้น้องๆ จะต้องสมัครผ่านระบบกลางของ TCAS ที่ student.mytcas.com โดยตรง ไม่เหมือนกับ 2 รอบแรกที่ต้องสมัครผ่าน admission.up.ac.th ซึ่งระบบ student.mytcas.com จะไม่ใช่ระบบของมหาวิทยาลัยพะเยา หากน้องๆ มีปัญหาเกี่ยวกับการใช้งาน ต้องติดต่อโดยตรงตามช่องทางที่ระบุไว้ในเว็บไซต์เท่านั้นนะคะ สำหรับรอบนี้เปิดรับสมัครในวันที่ 6 ถึง 12 พฤษภาคม 2569 มีเวลาเพียง 1 สัปดาห์เท่านั้นนะคะ โดยใช้คะแนน GPA 6 ภาคเรียน ร่วมกับ TGAT TPAT และ A-Level ซึ่งแต่ละสาขาจะใช้เกณฑ์ไม่เหมือนกัน ดังนั้นควรตรวจสอบรายละเอียดจากเว็บไซต์ admission.up.ac.th และ student.mytcas.com ด้วยนะคะ และรอบนี้เปิดรับสมัครทั่วประเทศเลยค่ะ การประกาศผลจะแบ่งออกเป็น 2 ครั้งนะคะ คือวันที่ 20 และวันที่ 26 พฤษภาคม 2569 ขั้นตอนกระบวนการสมัครและการประกาศผลจะเป็นไปตามประกาศของ TCAS เท่านั้น น้องๆ ต้องเข้าไปศึกษารายละเอียดก่อนการสมัครผ่านระบบ student.mytcas.com ตามช่องทางที่พี่ขึ้นให้ไว้ตรงนี้เลยนะคะ นี่คือรายละเอียดของ TCAS 3 รอบ Admission ค่ะ รอบนี้จะมีขั้นตอนที่ซับซ้อนขึ้น โดยเฉพาะเรื่องการสมัครและการขอประมวลผลใหม่ ดังนั้นน้องๆ จะต้องระวัง ติดตามและศึกษาขั้นตอนการสมัครด้วยตัวเองนะคะ ตอนหน้าพี่พิกจะมาสรุปให้ฟังว่า TCAS รอบ 4 Direct Admission ซึ่งเป็นรอบสุดท้ายจะมีรายละเอียดอย่างไร ก็อย่าลืมติดตามกันนะคะ อยากเรียน เรียนได้ ได้เรียน แล้วมาเตรียมตัวไปด้วยกันกับ Next Step at UP เตรียมตัวสู่ม.พะเยาสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
วันนี้คือวันที่เธอฝันถึงก้าวไปสู่ทางใหม่ไร้ความกังวล มองไปข้างหน้ามองไปเยารออยู่แค่เธอพร้อมใจ ไม่มีอะไรที่ต้องกลัวก้าวไปกับเรามอพะเยาพร้อมแล้วเป้าหมาย